เรียบร้อยครับ โอ้ ก็ถ่ายต่อเลยนะครับ จะได้จบโปรเจกต์แล้วโว้ย ด่านที่สามสิบ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับ อ่า เฮ้ย แม่งเก่งจังวะ เจ้าพ่อเจ้าแม่เบเลียวโดนแม่งจัดการหมด ยายเซโร่ครับเซโร่ เฮ้ยอะไรนะ เซเว่น เซโร่เป็นไรอ่ะอ๋อ กูก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้ เซโร่รู้สึกว่า กูจะล้างแค้นให้แม่งคนจ้าเซโร่เอียเป็นไร เซโร่ เฮ้ยนี่ครับ นี่แหละร่างสุดยอดเซโร่ครับ Shining Ultraman Zero นะครับ โอเคนะนี่ Shining Zero นะครับตัวที่ผมใฝ่ฝันที่อยากได้มานะครับ อยากได้มาไว้ครอบครองนะครับ <coughs> อีกตัวหนึ่งเมบิอุสก็ไม่น่าไหว มันเดินช้าเกิน เอาใครไปดี อ่ะเปิดโอกาสให้ เน็กซัสมา นี่ครับเซโร่ status จะสูงมากและ stage นี้ เราสามารถใช้นี่ได้สบายๆและ เอส พี จะใช้เปลืองแค่ไหนก็ได้มันก็รีเต็มตลอดครับง่ายคือ stage นี้เป็น stage โกงครับ แบบเหนื่อยมานานไงแบบเปิดโอกาสให้เล่นแบบโกงมั่ง ท้ายเซโร่ไปลุยเดี่ยวเนี่ยจัดการพวกนี้ได้หมดอยู่แล้วครับเพราะว่าเซโร่นี่ ใช้นิ่งอุลตร้าแมนเซโร่ต้อง เอ่อจะมาในเอ่ออุลตร้าแมนเซโร่ Fight ไม่ใช่ดิไม่ใช่ flight แปลว่าต่อสู้นะ fight แปลว่าบินอ่ะ นั่นแหละครับ Fight อุลตร้าแมนเซโร่ Fight สองนะครับก็คือเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ เซโร่นะครับหลังจากที่ได้ร่างไอ้สีแดงกับสีฟ้ามานะครับก็คือร่างมิราเคิลกับร่างเพาไอ้ พาวเวอร์ไทกับมิราเคิลไทครับ คือแล้วก็ ภาคแรกจะได้ร่างพาวเวอร์กับมิราเคิลนะครับ ร่างที่สองภาคที่สองส่วนภาคสองของอุลตร้าแมนซีโร่ไฟทูนะ ก็จะเป็นในนี่อะไรวะ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเออเซโร่เนี่ยนั่นแหละ อะไรอะเห็นดาวอุลตร้าโดนแบบตัวแช่แข็งหมดเลยเหมือนใน ซีรีส์อุลตร้าแมนเซโร่ตอนแรกครับก็คือที่ โดนเอาปฏิกรณ์พลาสมาไปอะแล้วตัวแข็งหมดเลยอะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ก็แข็งหมดนะครับยกเว้นเจ้าแม่เพราะว่าเจ้าแม่เออ ฮะ ก็นะครับ ก็ไอเจ้าแม่ที่ว่านี่เป็นมนุษย์ดาวเออบาบาลูนะครับ มาปลอมตัวมานะครับ ก็เซโร่จับได้นะครับ เลยจัดการแม่งไป แล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ เออ เซโร่ก็ไปดาวอะไรไม่รู้ครับ แล้วไปไปเจอพวกไอเนี่ยอะไรวะ ไอสี่นั่นน่ะ ไอสี่จตุรเทพของเบลไอสี่จตุรเทพของมนุษย์ดาวเมฟิลัสครับ ที่มีอะไรนะ เออเมฟิลัส เอ็มเพลเลอร์ เอ็มเพลเลอร์แบบธรรมดา มีเมฟิลัส เอ้ยไม่ใช่ดิ เออ นั่นแหละ มีสัตว์ประหลาดในตำนานมาเลยอะเมฟิลัส เอ็มเพลเลอร์ แบบธรรมดา แบบธรรมดาในซีรีส์ชาโลอะเมฟิลัส เอ็มเพลเลอร์ แล้วก็ เออยาพู ยาพูด้วยเปล่าวะ ไทแลนด์ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ครับ นั่นแหละมาหมดเลยอะแล้วเซโร่โดนลุมแล้วเพื่อนมาช่วยครับ แล้วอะไรอะแล้วเบเลียวก็พอจัดการหมดครับ เบเลียวแม่งก็มาแล้วไอ้นี่ เบเลียวก็แพ้เซโร่ด้วยร่างเกาะนั่นนะครับ ร่างเกาะที่เป็นธนูครับ ร่างเกาะที่มันถอดออกมาแล้วยิงธนูได้ครับ เดี๋ยวผมจะ sample ภาพให้ดูนะครับ นั่นแหละครับ ชุดเกราะเป็นนั้นแหละครับ ก็คือนี่ ก็คือพอเสียบเข้าไปที่ Color Timer ของเบเลียวเต็มๆอ่ะ แล้วเบเลียวก็ปล่อยพลังสีความมืดออกมา แล้วก็สิงสิงเซโร่ครับ จนกลายเป็นเซโร่ร่างมืดครับ แล้วจัดการเพื่อน แล้วก็จัดการเพื่อนตัวเองหมดเลยครับ แล้วก็ เออแล้วก็มีไอ้มนุษย์ไอ้สัตไอ้สัตว์ประหลาดตัวเล็กๆอ่ะ ตัวแดงๆอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ลืมชื่อ นั่นแหละ มายืนอยู่ แล้วก็โดน แล้วก็จะโดนทำร้ายตายนะครับ แต่ว่ายังไม่ตายเพราะว่าเซโร่แบบอะไรอ่ะ ควบคุมสติได้นะครับ แล้วก็กลายร่างกลายเป็นเซโร่ shiny shining แบบนี้แหละครับ แต่เซโร่จะจัดการแม่งเลยดีไปลูก เฮ้ย ไม่เอา ไม่ตบไอ้นั่นสิ ห้าพัน สามพัน เนี่ยเซโร่ตบเดียวกับเบเลียวได้เลยเนี่ย แต่ speed แม่งสูงเกิน โอเคนะครับ ตุยแม่งเลยพวกเราชาวอุลตร้า บวก เต็มเต็มมาห้าพัน นั่น buff ใส่ว่าแล้ว เอช พี ลด ไม่เป็นไร จิบน่ะ ทีนี้เอ็ดก็ลุมต่อ รอบนี้คนที่เพิ่ม status คนเดียวจะเป็นเซเซโร่นะครับ เนี่ยโกงที่ไหน โกงแต่แม่งสะใจอะ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เข้าสองพันใช่ไหมโอเคนึกว่าเข้าสองร้อยแม่ง โอเคนับเน็กซัสมาแหละ เซโร่ก็อ่า โอเคครับเตรียมจัดการมันโอ้แม่งหลบได้แก speed มันสูงอ่ะเอ้ยมันครึ่งนึงเองนี่ เอาเฮียเซโร่โอ้โดนล็อกแล้วก็มึนอีก เดี๋ยวต้องให้เอ็ดล้างเอฟเฟกต์ให้อะไร ดูดิมือโหมึนหมดเลย ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยกูว่าโอ้โหไอเฮียเอ็ดด้วยเหรอ คอสมอสอีก มีแค่เซเว่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยวันนึงนะ ถ้ามันมึนงี้ก็โดนเล่นทีก็ตายดิเฮ้ยชิบหายแล้ว คอสมอสกับไอเอ็ดก็โดนช็อต เซเว่นเสียสละลูกแทนลูกมึงได้ไหม งั้นเซเว่นบวกเลยแล้วกัน โอเค ต้องรอจนกว่าพวกนี้จะหายเอฟเฟกต์พวกนี้ฮะ โอ้ยแม่ง เซเว่น โอ้โหเต็มเต็มเลยอะ ตายแน่เลยเซเว่น เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดินถึงมาวะ เชี่ยแม่งบังอีก อันหนึ่ง save state ไว้ก่อน จะรักษาตัวเองหรืออะไร โอเคแบบนี้แล้วกัน จะทรมานเซเว่นหน่อยเหอะ ถึงไหม ไม่ถึง อ๋อเชี่ยไปกดตั้งป้องกันอีก ไม่เป็นไร เอส พี เต็มอยู่แล้ว ประเด็นคือสองตัวเนี้ยติดไฟฟ้าเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยเซโร่ทะเละได้แล้วเว้ย นะ ฮิวเซเว่นก่อน โอเค เอฟเฟกต์หายหมด โดนเล่นแน่ อืม เข้าไปเลย สามพันแปด เฮ้ย เดี๋ยว ตีใคร บัฟอีกแก ชิบหายแล้ว โอ้โห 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 เฮ้ย ยังเข้า หกพัน เอ้ย เชี่ย ผิดท่า แต่ก็ยังเข้าแรงอยู่ ดีดีดี เซเว่นมายืนตรงนี้ แล้วก็ใช้บัฟนี่เลย เพิ่มพลังโจมตีให้ทุกตัว โอเค เน็กซัสก็โดน โอเค คอสมอสจัดการแม่งเลย เออ เข้าไปเต็มๆ ส่วน เออ เบาอะ จัดการแม่งเลยแล้วกัน เน็กซัส ยิงแม่งเลย ทำยังไงก็ได้ให้แม่งเลื่อนรถเร็วที่สุด ถ้าถ้าหมาตายอุ้ย เข้าไปเลยครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ โอ้ย แม่ง เราก็จะชนะ เราก็จะได้รับชัยชนะ เราก็จะได้ <laughs> ยี่เป็นป้องกันหนี อ่ะ เราให้โอกาส เอ็ดก็สามารถฮิวได้เลือดเต็มเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราให้โอกาสเซโร่ ถ้านายยิงไม่โดนนะ อ่ะ ยิงไปเลยลูก โอเคครับ จบ จบเกมครับ จบเนื้อเรื่อง เอ่อ โคนิเคิลเรียบร้อยครับ หวังว่าจะสนุกนะครับ โอเคครับ ชนะแล้วครับ เคลียร์เรียบร้อย เฮ้ย มันดูเครดิตนี่ ดูแบบ เออบทสรุปนะครับ ว่าเนื้อเรื่องเป็นไง จบ จบยังไงนะครับ โอเคครับ ก็เล่าไว้นะครับ ผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออก ผมก็จะ อะไรไป แต่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าผมไปกดดูเครดิตทำไม นี่เครดิต เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะได้เจอกันอีกอีกซีรีส์นึงครับ อีกซีรีส์ Extra Mode นะครับ ก็คือซีรีส์นี้ ผมยังเคลียร์ไม่หมดนะ ไม่ยากจริง เหลืออยู่สองด่านนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ด่านด่านสุดท้ายเนี่ย ด่านสุดท้ายเนี่ย นั่นแหละจะปลดล็อก Shining Zero นะครับ ที่เหลือผมก็ปลดล็อกหมดแล้ว โอเคครับ จบแค่นี้แล้วครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย มันยังจบไม่ได้ เราต้องจบด้วยหน้านี้สิ
笑顔に会いたい時はこの場所のことを思い出して、一人で寂しい時もまたここに来ればみんながいる。空を見て星を見てあのヒーローを呼んでみよう。きっといつか必ず会えるから、光の戦士たち、きっとそれは君の心にいるんだ。みんな大好きなウルトラマン。争うことなんてしたくない。でも誰かのために戦ってるんだ。今日生まれた一つの命を君は全力で守るだろう。空を見て星を見てあのヒーローを呼んでみよう。きっといつか君の夢は叶うから、輝く子供たち、ずっとそれは君の心に生きてる。みんな大好きなウルトラマン。
きっといつか君の夢は叶うから、輝く子供たち、ずっとそれは君の心に生きてる。みんな大好きなウルトラマン。きっといつか必ず会えるから、光の戦士たち、きっとそれは君の心にいるさ。みんな大好きなウルトラマン。きっといつか必ず会えるから、光の戦士たち、きっとそれは君の心にいるさ。
僕の大好きなウルトラマン。
なウルトラマン。みんな大好きなウルトラマン。